สวัสดีครับ แต้มนี้มาดูจระเข้ฟาดหางทิ้งร่มสวยงามนะครับ จระเข้ทิ้งร่มสวยงาม เป็นการบันทึกย้อนหลังจากการไลฟ์สดที่จบไปแล้วนะครับ จังหวะนี้เขาขึ้นส่งมาตรฐานเราเล่นจระเข้ฟาดหางนะครับ แยกตัวออกมาตรงนี้ เขาทิ้งร่มก่อนนะครับ จังหวะนี้เขาทิ้งร่มก่อน แล้วเขาก็กินสองเข้าฮอตไปนะครับ เราเบียดไปปุ๊บนี่ออกไปนะครับ แล้วเขาพลาดตรงนี้นะครับ เราโยนให้กิน เราโยนให้กิน เราปล่อยให้กิน จะกินไหนก่อนก็ช่างนะครับ จังหวะนี้คู่แข่งจะใช้ฮอตตัวนี้กินก่อนก็เหมือนเดิม เพราะว่าเราจะเดิน1ไป5หรือจะใช้ตัวนี้กินก่อนก็เหมือนเดิม เราจะเดิน1ไป5เพื่อรอจังหวะตัวนี้กินไปอีกทีหนึ่งก็จะโดนทิ้งร่มเหมือนเดิมนะครับ ก็จะแพ้เราไปนี่นะครับ 1 2 3สวยงามมากครับแต้มนี้โอเคช็อตสวยๆนะครับ ขอบคุณมากๆครับ